ครับสำหรับเช้าวันที่ 17 เดือน 12 ปี 2564 ครับ ขณะนี้ผมอยู่ในร้าน NJ Fitness ที่สุราษฎร์ธานีครับนะฮะ ขออนุญาตพาซูมครับพาซูมแบรนด์ให้ลูกค้าได้เห็น ลู่วิ่งนะครับ นะทางร้านมีหลายรุ่นนะครับให้ลูกค้าได้ชมได้ช้อปปิ้งนะฮะ ในการเลือกซื้อตัวสินค้านะครับเรามีลายที่จะไม่ค่อยซ้ำนะครับไม่ค่อยซ้ำแล้วก็วางอาจจะติดกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีเยอะรุ่นนะครับนะฮะ นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ treadmill ลู่วิ่งหรือ cross trainer นะครับหรือ Smith Machine นะฮะก็ดัมเบลนะครับ มาครบจัดเต็มเลยฮะที่ร้านNJ สุราษฎร์นะครับจัดเต็มเลยนะฮะ ครับวันนี้ผมถือโอกาสนะครับว่าเล่าประวัตินิดนึงครับว่าที่ลูกค้าได้ซักถามกันมาบ่อยเลยนะฮะก็ในเรื่องของซื้อแล้วมีอะไรไหมมีซ่อมไหม หรือบริการกันไหมนะครับก็ต้องขออนุญาตครับต้องขออนุญาตนะฮะเรามีพื้นที่ทั้งหมดที่กรุงเทพมหานครนะพื้นที่ในการกระจายสินค้านะครับกระจายสินค้ามีร่วมๆอยู่ที่ 2,000 กว่าตารางเมตรนะครับมี เกือบ10 คลังสินค้าแล้วก็มี เป็น10แบรนด์มากกว่า10แบรนด์นะครับภายใต้บริษัทเดียวกัน อันนี้คือสร้างความอุ่นใจแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในแก่ลูกค้าได้ครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเรามีสาขาครบมากถึง 80 สาขาทั่วประเทศนะครับหนึ่งในนั้นร้าน NJ Fitness ที่สุราษฎร์ธานีก็อีกหนึ่งร้านค้านะครับที่คอยบริการท่าน แล้วอยู่ที่ใกล้บ้านท่านนะครับที่สุราษฎร์ธานีนะครับ นะฮะ มีสินค้าที่สวยมากนะครับ modern นะฮะเราตามใจลูกค้าในการชอบรูปแบบนะฮะ นะครับเราพยายามคัดสรร นะครับและที่สำคัญที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับว่าเราบริการ เน้นถึงบ้านครับดูแลถึงบ้านนะฮะ QC ระบบ 2 ให้กับลูกค้าเลยนะฮะ นะครับเนี่ยมีหลายรุ่นมากครับ นะฮะดัมเบลชุดดัมเบลอะไรต่างๆสวยมากนะครับสีสันสวยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานไบรท์นะครับ stepper หรือในส่วนของ cross trainer นะฮะ Infinity นะครับเรามีมากมากแบรนด์เลยทีเดียวครับที่นี่คือ ภายใต้บริษัทเดียวกันครับเราไม่ใช่ว่าจะคือบริษัทเขา คือสร้างความอุ่นใจให้กับลูกค้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของImpulse Muscle X นะครับ หรือ USA Eon Mercury Life Paris หรือ Mutterford นะครับ แล้วก็ Body Spirit DK City Infinity Inmos หรือ Grammic นะฮะ นะครับสวยทีเดียวครับใหญ่มากนะฮะ อันนี้คือเป็นหน้าตาของ Impulse ครับ Impulse นะครับ เจ้าตัวสีเหลืองใหญ่มากนะครับนะเรามีทุกราคาครับทุกไซส์นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะพา plan ร้านนะครับ บอกพิกัดร้านนิดนึงนะครับนะร้านอยู่ติดกับสุราษฎร์สุขภัณฑ์นะครับ เลยโรงเรียนเทพมิตรเดี๋ยวผมขออนุญาตพาซูมด้านนอกกันนิดนึงนะครับ โทษนะฮะ ก็ เส้นนี้ก็เป็นเส้นถนนกาญจนวิถีครับ กาญจนวิถีนะฮะ กาญจนวิถีครับ โรงเรียนเทพมิตรเลยมาประมาณ 500 เมตรนะครับ แล้วก็เราจะเห็นในส่วนของป้ายสีแดงๆนะฮะ ป้ายนี้จะเป็น ของดูโฮมนะฮะ วัสดุก่อสร้างที่ครบครันนะครับ เรามาเส้นนี้แล้ว ก็จะได้ครบนะครับช้อปปิ้ง ตรงกันข้ามก็จะเห็นป้ายสีแดง เหมือนกับดูโฮมเลยนะฮะ ลู่วิ่งไฟฟ้าตัวใหญ่มากนะครับ คือไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีลานจอดนะฮะ ลานจอดเต็มที่เลยนะฮะลานจอดก็หันมาจอดหน้าร้านได้เลย2 คัน 3 คันได้เลย หันไปดูนะฮะร้านของเขาเป็นจำหน่ายลู่วิ่งไฟฟ้าราคาโรงงานนะฮะ NJ Fitness สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ทำเลที่ตั้งนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็น Samsung Kerry นะครับหรือธนาคารกรุงศรีถัดๆไปนะฮะ ครับ ก็หาไม่ยากครับหาไม่ยากเลยนะฮะถนนกาญจนวิถี นะครับ ติดกับสุราษฎร์สุขภัณฑ์นะฮะ ภายในร้านก็โชว์สินค้าแบบเต็ม เต็มนะฮะจัดเต็มนะครับ ต้องขออนุญาตลูกค้านะครับนะฮะเรามาดูข้อมูลกันได้นะครับ ข้อมูลที่เราให้ในการ แนะนำว่าเราใช้รุ่นไหนบ้างอะไรบ้างตรงกับเรานะครับ ก็ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ข้อมูลตรงนี้ที่เราแนะนำเนี่ยเราไม่มีค่าใช้จ่ายที่คุยข้างต้นนะครับ ให้มาดูกันก่อนเนาะนะครับ ก็สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ